นี่ครับ ข้าวเบอร์ยี่สิบสาม ของสภาเกษตรนะครับ หรือว่ามาจากราชบุรีนะครับข้าวเบอร์ยี่สิบสามตอนนี้เกี่ยวแล้วนะครับ ผมก็เอารถปั่นหมักฟางสดเลยนะครับ ก็พอได้ครับโดนหนาวมั่ง โดน บัวบ้างนะครับ ก็ไม่ได้เท่าที่ควร แต่ก็พอได้นะครับข้าวเบอร์ยี่สิบสามของ ราชบุรีห้วยหวายนะครับที่ขึ้นกับสภาเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วนะครับ สำหรับอันนี้ก็ประมาณ สามไร่นะครับสามไร่กว่าๆได้ได้ประมาณอุ้มครึ่ง นะครับอุ้มแล้วก็สองเกียนบ้าน นะครับก็ พอได้นะครับ